สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าฝนตกนะคะ คือเดินลงมาจากบ้านปุ๊บ ฝนตกรินรินปล่อยๆนะคะ แล้วใครบอกว่าฝนไม่ตกคะ แกบอกเอี้ยงนี่แหละค่ะว่า ฝนไม่ตกเมื่อเช้านี้ ต้องลงมาเดินดูก็เลยรู้เลยค่ะว่า ของแท้ค่ะ ตก แล้วดูสิคะ วันนี้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยก้อนเมฆหนาแน่นเลยนะคะ พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าตกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบ โอเคเลยนะคะนี่ น้องเห็ดเอี้ยงจะได้เกิดแล้ว <laughs> เพราะวันนี้ก็วันพุธแล้วใช่ไหมคะโอ้ย ตกวันนี้เห็ดจะได้เกิดวันต่อก็พอดีไปเก็บละค่ะ แต่ถ้าเอี้ยงเดินช้าๆนี่ก็มีสิทธิ์จะเปียกฝนนะคะ เอี้ยงต้องเดินจ้ำๆแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เมื่อวานตอนที่ยังเดินกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่า มาเจอก็ว่าคือเทศบาลเขามาตัดต้นไม้นี่แหละค่ะ สองฝั่งข้างทางที่แบบว่ามัน เป็นอย่างนี้นะคะ ล้มล้มออกมาใช่ไหมคะ ตัดเกลี้ยงเลยค่ะ ทางฝั่งโรงเรียนอนุบาลก็คือตัดเกลี้ยงเลยมองเห็นโรงเรียนอนุบาลอย่างชัดเจนเลยนะคะ ยังก็เลยงงโอ้โห แต่ก็โอเคนะคะ คือมันลามออกมาจนจะตัด เอ้ย จนจะปิดถนนแล้วนะคะทำให้เดินสัญจรลำบากนะคะ เทศบาลเขาก็เลยมาตัดซะเลยนะคะ ตอนที่เอี้ยงขึ้นมาจากรถเมโทรนะคะขึ้นจากสถานีนะคะ ออกมาถึงก็เหลืออีกสองนาที ก็เลยขึ้นรถมาเลยค่ะ ไม่รอคันหลัง เพราะท้องฟ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฝนตก แล้วคิดว่าจะคอยไหมคะ เผื่อรถติดอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็อยู่บนรถค่ะ คนเต็มเลย ไม่ได้นั่ง แล้วตอนนี้เอี้ยงก็กำลังต้มน้ำร้อนอยู่นะคะ มาถึงนี่ สงสัยว่าจะมาเช้าเกินไป ก็เลยยังไม่มีใครมา ไม่ใช่เช้าหรอกค่ะ เพราะว่าอากาศอย่างนี้ฝนตก รถมันอาจจะขาดช่วงหรือว่าอะไรประมาณนี้ ก็ดีแล้วล่ะค่ะที่เอี้ยงมา เวลานี้เอี้ยงกำลังจะมาเปิดตู้ล็อกเกอร์ เพื่อเอากาแฟไปกินนะ ค่ะ แล้วก็นี่คือภายในล็อกเกอร์ของเพื่อนนะคะ ซึ่งเอี้ยงก็แค่ฝากไว้แค่แก้วอย่างเดียวค่ะ เออ กับน้ำตาล เพราะว่าเพื่อนเขาไม่กินน้ำตาลเนี่ยค่ะ เขากินกาแฟดำ นี่ไหมคะ มีทุกอย่างนะ ก็จะเอาให้ดู มาม่าก็จะอยู่นู่นนะคะ มาม่ามีสองห่อนะคะ มีทุกอย่างกินนะคะ ล็อกเกอร์เพื่อนยัง แล้วตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะคะ ก็กำลังเอาของมาเก็บที่ล็อกเกอร์ค่ะ เพราะเมื่อเช้าฝนตกเพื่อนก็จะเอาร่มกลับบ้านไปอันหนึ่งนะคะ ส่วนเอี้ยงก็เดิน ส่วนเอี้ยงก็เดินทำมิวสิกตากฝนมานะคะ เมื่อเช้า ก็เลยต้องนี่หน่อยหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ นักเรียนกลับบ้านหมดแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ยังเพิ่งเห็นรถสายเจ็ดมานะคะ เพื่อนว่าเขาซ่อมถนน เอี้ยงก็เพิ่งรู้ละค่ะ
สองเก้าเจ็ดน่ะ
เพราะยังไม่ค่อยได้ขึ้นรถรางแบบ บ่อยมาก ขึ้นแค่สายประจำคือสายเก้าค่ะ ที่คุ้นๆ นอกนั้นก็ไม่ค่อยคุ้นนะคะ แล้วเราก็จะพาเพื่อนเราไปซื้อมะละกอค่ะ ที่ร้านวิวันเนาะ หรือว่าร้านอีกใกล้ๆกัน
ข้างหลังเป็นเจ็ด
อ้าว รถบ้าอะไรเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
ก็นั่นไง
อ๋อ
เก้าเจ็ดสอง
ค่ะ ซื้อหวยเลยนะคะ เก้าเจ็ดสอง เพื่อนบอกมาแล้วค่ะ อันไม่ถูกก็อย่ามาว่ากันนะคะ <laughs> พูดถึงเรื่องปลาร้าดีกว่าค่ะ จะไปเอาปลาร้าน้องพรนะคะ ไม่แพงมาก ราคาไม่แรง ก็เลยโอเคนะคะ ตอนนี้ขอรถรางอยู่ค่ะ หมาอยู่คอยเจ้าของอยู่หน้าร้านนี่นะคะ สวยด้วยนะคะน้องหมาตัวนี้ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่ารู้จักความอะค่ะ
นี่กระเป๋ามารีนะเนี่ยรุ่นเก่า
โอ้โห เพื่อนเรามองเห็นแค่สิ่งเดียวก็รู้ค่ะว่ากระเป๋ามาลงมาดีอ้าวไปทางนี้เหรอ
เดินทางนี้ดีกว่า ทางนี้เดินทางนี้
ไปแล้วค่ะ เพื่อนฉันเปลี่ยน
ก็มันอยู่ซอยนั้นไง
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้ย
ลืมไปค่ะ ค่ะ พอมาร้านนี้นะคะ หลบมุมภาพนะคะ
ร้านอื่นต้องสองยูกว่า
พระอาทิตย์ โอเคเลยค่ะ ไม่มีพระอาทิตย์เลยนะคะ แต่ท้องฟ้าสวยสวยนะคะ เราจะไปร้านไทย นะคะ
Sky is
ร้านแรกค่ะ ที่อยู่ นี่ค่ะ
very nice today darling.
เดินเข้าไปตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังซ่อม เราก็เดินเข้าร้านค้านะคะ
นี่
ไปดูนะคะ ค่ะ เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ เพื่อนได้มะละกอไปแล้วนะคะ ลูกหนึ่ง ยังไปเดินหาต้มยำก้อนก็ยังไม่เจอนะคะ อันนี้เป็นพวกของแช่แข็งนะคะ ร้านนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ปลามีทุกแบบเลยนะคะ จะปลาอะไรก็คือเราหาได้ที่นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวก นี่เห็นไหมคะ ไข่มุกค่ะ ไข่มุกจริงๆนะคะ ก็เป็นชาไข่มุกเป็นอะไรประมาณนี้แล้วค่ะ ยังจะไปหาอะไรสักอย่างนะ อ๋อ น้ำ น้ำปลาร้าก็ไม่มีนะคะ ที่เอี้ยงจะเอาดูของพี่ไม้นะคะ แพงค่ะ งั้นหาที่มันประหยัดราคาย่อมเยาไว้ก่อนนะคะ ไปดูอย่างอื่นกันไหมคะ ไม่มีที่คอยเพื่อนจ่ายตังค์นะคะ ก็ถ่ายนิดนึงนะคะ ก่อนจะออกไปแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงแต่ว่าเขาไม่มีคนอร์เป็นก้อนๆเหมือนที่ร้านไทยที่เอี้ยงไปนะคะ เอี้ยงต้องไปซื้อที่ร้านไทยตรงนู้นละค่ะ นี่แหละค่ะ ยังซื้อของเสร็จแล้วค่ะ ได้น้ำปลาร้าอยู่นะคะ สามขวด ไปเร็วมาไวเลยนะคะ ของน้องพรอย่างที่ยังบอกแล้วค่ะ ขวดละสองยูโรเก้าสิบเซนต์นะคะ เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็มาโผล่ที่ร้านสาหร่ายนะคะ เพื่อมาดูน้ำจิ้มนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันไม่น่าจะมีเหมือนกันทุกที่นะคะ เห็นไหมคะ เอ้ย สาหร่ายนะคะ ต้องคอยปีหน้านะคะ ให้เขาหมดอายุก่อน ไม่รู้เพื่อนจะเอาอะไรนะคะ น้ำจิ้มเหรอ อ๋อ อ๋อ เพื่อนเอาไอ้ตัวนี้นะคะ
ไปผัดกับไอ้นี่ไง
ไปผัดข้าวเพื่อนเขาจะกินเจวันศุกร์อะค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ เพื่อนๆได้ซอสแล้วนะคะ แต่ว่ามาดูตรงผักเฉยๆดูยากนะคะก็เอาไปเลยค่ะ
ไม่รู้กี่บาทอุ้ยบาทห้าสิบเอาดีกว่า
ถ้าบาท บาทหนึ่งนี่ นี่แหละค่ะ เห็ดผัก ผักเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ผัก เออ ใช่ค่ะ บ้านเราจะเป็นเห็ดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันนะคะ ชิ อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เออ สักอย่างหนึ่งค่ะ แต่มันอร่อยนะคะ เห็ดที่นี่ นี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ เพื่อนไปจ่ายตังค์แล้ว ไปเลยดีกว่า แบบซื้อของกันแบบรวดเร็วมากค่ะ มาอยู่ที่ของเซลล์นะคะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าขนมไหว้พระจันทร์ตัวนี้กล่องสวยนะคะ แต่เผยราคานะคะ อ่า สรุปแบบว่าหลบไม่ทันเลยนะคะ นี่นะคะ ขนมไหว้พระจันทร์น่าอร่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ เพื่อนไปจ่ายตังค์แล้ว จากร้านเอเชียมาแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อนไปดูสายรถเมล์อยู่นะคะ เมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ใช่ปะ
เออไม่มันไม่ผ่านไปซอยบ้านฉัน
อ๋อ
มันออกไปถนนอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ เพื่อนก็มาขึ้นรถรางกลับไปแล้วค่ะยังก็จะขึ้นรถ นี่แหละค่ะ
เออก็ขึ้นรถรางไปลงคาซิล่าเหมือนเดิมแหละ
ถูกค่ะ แล้วเพื่อนก็จะไปเดินพาซิล่าต่อนะคะ
ไม่เดินจ้ะ
อ้าว
หนักมะละ